ครับสวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตบ้านโมเดิร์น ขนาดใหญ่เลยนะครับสองร้อยสามสิบสองตารางเมตรไม่ได้รวมชั้นบนนะครับถ้ารวมชั้นบนด้วยก็จะอยู่ที่ เกือบจะสามร้อยตารางเมตรนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวเฉพาะพื้นที่ด้านล่างนะครับ ส่วนท่านด้านบนถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นห้องนอนก็น่าจะได้ประมาณสองห้องนะครับในงบอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านบาท โดยทีมงานสุพรรณ construction นะครับ สร้างบ้านสวยด้วยใจรักวันนี้พาทุกคนมาติดตามมาอัปเดตครับว่า ถึงไหนแล้วนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแนวทางในการที่จะให้หลายๆคนนะครับ มาตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านต่อไปครับโรงจอดรถนะครับ ก็สามารถที่จะจอดได้น่าจะสี่คันเลยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าจาก ด้านในสุดถึงด้านนอกนะครับจะอยู่ที่ สิบกว่าเมตรนะครับประมาณสิบเอ็ดเมตรนะครับ ระเบียงด้านหน้าทีแรกนะผมว่าจะทำแค่ฝั่งด้านนี้เท่านั้นครับแต่ว่า พอทำเสร็จแล้วมันไม่มีที่จอดรถครับพอทำหลังคาที่จอดรถอย่างเดียวนะครับก็ไปเจออีกบ้านหลังหนึ่งที่เขามีดาดฟ้าก็เลยพยายามที่จะผสมผสานในสิ่งที่ได้เห็นมาครับ ออกแบบมาจนกระทั่งเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เขียนแบบล่างๆมาก่อนครับจากนั้นก็จะให้ทีมช่างนะครับทีมวิศวะของผู้รับเหมาได้เขียนแบบออกมาครับพาทุกคนได้มาดูกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทรงนะครับอย่างน้อยก็จะเป็น แนวทางนะครับในการที่จะให้หลายๆคนได้ตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านเพราะว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบตัวอย่างแล้วก็เห็นแบบ ที่มันเป็นบ้านของจริงมันก็สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ มันเป็นแบบทรงสามมิติมัน เวลาออกมามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมก็ได้นะครับก็พาทุกคนได้มาดูกันครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับสี ทีแรกเนี่ยจะไม่ใช่สีนี้ครับ ทีแรกก็จะเป็นสีเทาสีเทาตัดกับสีเทาเข้มแต่พอทาออกมาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมได้คิดไว้ครับก็เลยเปลี่ยนแบบมาใหม่ครับก็จะเป็น ฟ้าเทาครับตามที่เห็นออกจากฟ้าฟ้านะครับแล้วก็ ตัดมาทางโซนที่สีเทาหน่อยครับเห็นไหมครับด้านบนบริเวณ บริเวณเชิงชายหรือว่าบริเวณไม้ฝานี่จะเป็นสีเทาครับ ส่วนผนังบ้านครับผนังบ้านก็จะออกมา สีฟ้าแต่ก็ไม่ใช่ฟ้าแบบใสๆเลยครับก็จะเป็นแบบ ผสมกับเทานิดนึงครับแล้วก็ บริเวณแนวที่โผล่ออกมาจากตัวบ้านก็จะเป็นสีเทาเข้มครับตัดกันนะครับขอบบัวจะเป็นสีขาวครับแล้วก็ ขอบบัวไล่ด้านบนขอบบนขอบล่างก็จะเป็นสีแสดนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ก็ใช่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเห็นแบบที่มันทามันจริงๆมันก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะครับส่วนในรูปแบบของ เฉดสีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรเพราะว่าสีแต่ละเบอร์ถ้าเกิดว่าเป็นคนละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันอีกนั่นแหละครับสุดท้ายก็ต้องไปหาที่ร้านสีให้เขากำหนดออกมาว่าอยากจะได้ประมาณนี้เขาก็น่าที่จะ ตอบได้ครับเพราะว่ามันก็จะเลือกใกล้เคียงที่สุดนั่นแหละนะครับ รูปแบบนี้ และก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ บริเวณ ด้านข้างของตัวบ้าน เวลาที่บ้านแต่ละหลังเสร็จนะครับเขาจะมีการเทพื้นออกมา จาก ด้านข้างตัวบ้านอยู่ที่ประมาณแค่หนึ่งเมตร แต่ของผมนี่คือ สั่งเพิ่มเลยนะครับ บอกว่าอยากได้ประมาณสักสี่เมตรนะครับ อย่างน้อยๆเวลาเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยในการที่จะนั่งรอบๆบ้านได้ นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้และที่สำคัญก็คือ ถ้าในกรณีที่ ฤดูการเก็บเกี่ยวตากข้าวได้เลยครับ ไม่ต้องไปไหนตากรอบๆบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าบ้านผมนี่จะเป็นแบบการทำนาครับเป็นเกษตรกรนะครับ บริเวณระเบียงด้านหน้าตามที่เห็นครับ รูปแบบเดิมจะไม่ได้มีการยื่นออกมาแบบนี้ครับ จากงบประมาณที่ตั้งไว้ตอนแรก หนึ่งจุดแปด ล้านก็เลยขยับมาเป็น สองจุดห้า ล้านครับ ก็จะมีการต่อเติมเพิ่มออกมานะครับ พอต่อเติมออกมาเพิ่มเข้ามาปุ๊บ แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีส่วนที่เรียกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะ ให้ทีมช่างได้ทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ แล้วก็ตอนแรกก็จะไม่ได้มีการปูกระเบื้องแบบนี้ที่แรกก็คิดว่าจะทาสีธรรมดาครับ แต่ว่า นี่ครับเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราเดิน มาดูบริเวณ บันไดครับ ฝั่งทางด้านนี้ บันไดสามขั้นครับ ขึ้นจาก ทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกครับ ฝั่งทางด้านโน้น ก็จะมีการลื่นครับ แล้วก็จะ สีของขั้นบันไดอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้สีไหน สีแบบไหนที่เราชอบ ก็สามารถที่จะบอกทีมผู้รับเหมาได้นะครับ ลายต่างๆ ตามที่เห็นครับ ข้างบนก็จะเป็นฝ้าเรียบครับ ทีมช่างฝ้าก็จัดการละทาง ตอนนี้ช่างทาสีก็ได้ จัดการอีกในครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านครับก็จะเป็นแบบนี้ ช่างกระจกช่างประตูยังไม่ได้มาครับ ข้างบนก็จะเป็นฝ้าหลุมหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ผนัง จุดเด่นเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังที่เป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องสีเดียวกันกับบริเวณภายในตัวห้องครับ ได้มาปูด้านข้าง เพราะผมมองว่าถ้าในกรณีที่เป็นกระเบื้อง ถ้าเด็กๆมาเล่นขีดเขียนก็สามารถที่จะลบได้ หรือบางครั้ง เด็กเขาซนอยู่แล้วครับ ปากกงปากกา การทำความสะอาดมันก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เป็น แค่การ เป็นปูนและทาสีมันจะทำความสะอาดยากครับ แบบนี้คือทำความสะอาดง่ายเลย ที่เลือกเป็นสีขาวเพราะว่า มันจะได้เห็นแบบเห็นไหมครับ ถ้าเรามองไปเนี่ยมันก็จะ สว่างโล่งไปเลยนะครับ มันก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ เหตุผลที่เลือกสีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบสีทองนะครับ ขอบสีทองที่เราได้มองเห็นอยู่ตรงนี้ ในรูปแบบเดิมนี่จะไม่มีนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาเพิ่มนะครับ แค่ขอบสีทองนี้ หมดไปประมาณเกือบ สองหมื่น ครับ เห็นไหมครับ บริเวณขอบทองที่มันเป็นลวดลายตรงนั้นตรงนี้ ก็กำหนดให้ทีมช่างเขาได้ใส่ให้ ถ้าช่างก็จะออกแบบมาให้มันพอดีพอดี balance กันนะครับ นี่ครับ แค่ขอบทองก็หมด <laughs> ไปเยอะ อันนี้คือส่วนที่เรียกว่ามันเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ฝั่งหน้าต่างทางด้านนี้ครับถ้าเรามองไปก็จะเห็นว่าจะมีการยก ยกสูงขึ้นมาแล้วตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งเล่นในการที่จะแบบอ่านหนังสือนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือครับ เห็นไหมครับเวลาก็มองไปก็จะเป็น ภาพวิวภาพธรรมชาติครับเป็นสวนยาง สีของต้นไม้ปรับเปลี่ยนตามฤดูกาล <laughs> ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งมันก็จะเป็นแบบสีแดงๆออกเหลืองๆร่วงโรยไปนะครับ เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเย็นสบายครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ได้ไปมองมาแล้วก็เห็นหลายๆแบบแล้วผมผสมผสานกลับมาที่ บ้านของเราเองครับก็เลยเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นครับห้องนั่งเล่นจะอยู่ที่สี่คูณเจ็ดเมตรครับ ไม่เล็กนะครับ ตรงนี้ที่วางไว้ก็จะเป็น ติดทีวีครับติดที่ผนังนะครับเห็นไหมครับก็จะมี ปลั๊กไฟก็จะมีสายอากาศอยู่นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนั้น ตอนนี้ช่างกระจกยังไม่มาก็รอดูครับว่าเมื่อติดกระจกเมื่อติดผ้าม่านแล้วมันจะออกมางดงามขนาดไหน ฝั่งทางด้านนู้นครับ อาจจะเป็นรูปภาพอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่จะติดนะครับในบริเวณนั้นในส่วนนั้น รอดูนะครับ ปลั๊กไฟเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะอยากจะให้อยู่จุดไหนบ้างนะครับก็สามารถที่จะบอกทีมช่างได้ตรงนี้จะเป็นห้องโล่งเลยนะครับ นี่ครับ สามจุดห้าคูณสิบเอ็ด เมตร สิบเอ็ดถึงสิบสอง ประมาณนั้นแหละนะครับห้องโล่งยาวเข้ามา ผนังตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยก็จะเป็นการเอากระเบื้องครับปูติดผนังถัดจากนั้นก็เล่นขอบเล่นลายสีทองลงไป ถ้ามองจากด้านหลังไปด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้ครับตรงนั้นที่เราเห็นก็จะมีการกั้นเป็นห้องนะครับก็จะมี มีกระจกที่เป็นประตูก็รอดูครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร สามห้องนอนครับสองห้องน้ำแล้วก็ จะมีหนึ่งห้องครัวบวกกับห้องครัวก็จะมีห้องเก็บของด้วยนะครับตอนนี้เราจะเดินเข้ามาดูก่อนครับห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องที่สอง แล้วก็ ห้องที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนก่อนนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวครับขนาดสี่คูณสามจุดห้า เมตร ด้านบนนั้นก็จะเป็นด้านบนเตียงนอนเห็นไหมครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องขึ้นมาใส่ขอบทอง ห้องน้ำในตัวครับ เราไปดูกันครับขนาดของห้องน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับคูณ สองจุดห้า เมตร ประมาณนี้ อันนี้เป็นการเล่นลายของห้องน้ำครับ กระเบื้อง สีขาวนะครับสลับกับลายเทาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัดกับลายไม้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นครับกั้นระหว่าง กั้นระหว่างห้องอาบน้ำนะครับกับ ห้องชักโครกนะครับแต่ การกั้นตรงนั้นจะไม่ธรรมดาครับได้สั่งให้ทำแบบนี้เพิ่มขึ้นมา ก็ได้เห็นของทีมงานของอเจริญการช่างทำแบบนี้ผมก็เลย ได้สั่งให้ทีมช่างครับได้ทำแบบนี้ขึ้นมา ใส่สบู่ใส่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรก็ได้ครับหรือข้างบนตรงนี้สามารถที่จะวางของอะไรไว้ก็ได้ เห็นไหมครับ ก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะออกมางดงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดในเรื่องของการทาสีข้างบนอยู่นะครับเรียบร้อย ครับก็จะเหลือในเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับที่ทีมช่างจะมาใส่เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ชักโครกไม่ว่าจะเป็นฝักบัวไม่ว่าจะเป็น อ่านี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นรอดูนะครับ มาทางด้านนี้ครับ ห้องน้ำ รวมหรือว่าห้องที่สองก็จะเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยแตกต่างกันตรงที่ตรงนี้ครับชั้นวางสบู่นะครับ ถ้าในห้องนั้นก็จะมีการปิดฝั่งด้านนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้ทะลุหากันเลย นั่งตรงนู้นก็หยิบได้ทางนี้ก็หยิบได้นะครับโอเคนะครับ ก็ดูเป็นข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะให้หลายๆคนได้ไปตัดสินใจนะครับในการที่ท่านจะไป ทำบ้านนะครับ ห้องนอนห้องที่สองครับขนาดเท่ากันคือสี่คูณ สามจุดห้า แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ บริเวณตรงนี้ครับจะมีหน้าต่างสองด้าน เห็นไหมฝั่งด้านนี้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ส่วนฝั่งด้านนี้ที่เป็นหัวนอนก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งครับ ถ้าหน้าต่างเยอะครับแน่นอนว่าตัวบ้านก็จะเย็นครับเพราะว่ามีทิศทางในเรื่องของ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพขนาดใหญ่ที่เป็นภาพธรรมชาติผมก็ชอบแบบนี้แหละนะครับสีของผนังห้องก็จะเป็นสีควันบุหรี่ครับส่วนสีฝ้าก็จะเป็นสีขาวมันก็จะกลมกลืนกันนะครับเห็นไหมครับ พอกระเบื้องเป็นสีขาวพอสะท้อนแสงเข้ามาปุ๊บมันจะทำให้ตัวบ้านสว่างเห็นไหมครับแสงสะท้อนเข้าไป เวลาเรามองออกไปเห็นไหมครับมันก็จะดูโล่งก็จะดูกว้าง มิตินี่ครับคือเสน่ห์ของสีขาวแต่ก็อย่างที่บอกบ้านแต่ละหลังความชอบอยู่ที่เจ้าของบ้านครับห้องนอนห้องที่สามก็ เป็นห้องธรรมดาครับขนาดอยู่ที่ สามจุดห้าคูณ สามจุดห้า เมตรตอนนี้ช่างได้ ใช้เป็นห้องพักนะครับ เพราะว่าช่างก็มานอนอยู่ที่นี่เลยนะครับก็รอในเรื่องของ การเก็บรายละเอียดครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ประตู การใส่สุขภัณฑ์เข้าไปครับถัดจากนั้นเรามาดูห้องครัวครับ ห้องครัวจะอยู่ที่ สี่คูณ เจ็ด เมตรครับ ผมต้องการที่จะให้ห้องครัวขนาดกว้างใหญ่ครับเพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวอย่างน้อยมันจะต้องมีพื้นที่ในการที่เราจะนั่งรับประทานอาหารด้วยตรงนี้ที่วางไว้ก็น่าจะเป็นโต๊ะอาหารนั่งกินตรงนี้ นะครับแล้วก็หน้าต่างก็จะเห็นนะครับว่าห้องครัวผมจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ นะครับทิศทางการเข้าออกของลมคือถ้าในกรณีที่เราทำกับข้าว เวลาเราเปิดหน้าต่างสองบานมันจะทำให้การถ่ายเทของอากาศได้โอเคเห็นไหมครับซ้ายขวามีหน้าต่าง ควันก็จะถูกแบบลมพัดโดยธรรมชาติออกไปนะครับเป็นในรูปแบบนั้น ซิงค์ต่างๆนะครับทีมช่างก็จัดการให้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนครับก็บอกทีมช่างได้นะครับแล้วก็ ส่วนที่เป็น กระเบื้องที่มันเป็นสีผลไม้ผมก็ซื้อมาเพิ่มนะครับให้ทีมช่างได้ใส่ไว้ให้ นะครับแล้วก็รายละเอียดจริงๆอยากจะให้ดูตรงนี้ครับ บริเวณซิงค์นะครับเห็นไหมครับ ช่างก็จะปูกระเบื้องทั้งด้านล่างแล้วก็ทั้งด้านข้างเห็นไหมครับปูหมดเลยเป็นเหมือนห้องน้ำนะครับฝั่งด้านนี้ก็ปูนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งด้านในก็ปูเนี่ยครับตรงด้านนี้ก็ปูกระเบื้อง ประมาณว่าเก็บรายละเอียดทุกอย่างไม่ให้แบบ เหลือแบบสิ่งที่เรียกว่าแบบ เป๊ะนะครับคือเห็นแล้วก็ชอบในผลงานนะครับอันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับก็จะเหลือในเรื่องของการทาสีแล้วก็ ยิงเข้าไป ตัวนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานครับซิงค์ล้างจานนี่จะอยู่บริเวณนี้ นี่ครับล้างจานจะอยู่ตรงนี้แต่ช่างยังไม่ได้เจาะนะครับแล้วก็บริเวณนี้ อันนี้คือที่ใส่เตาแก๊ส แก๊สก็จะวางอยู่ตรงนี้ครับเตาแก๊สทำกับข้าวแล้วข้างบนก็จะมีเครื่องดูดควันครับก็จะติดอยู่ตรงนั้นนะครับรูปแบบที่มันจะออกมาแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีชั้นต่างๆที่จะมาวางใส่เก็บอุปกรณ์นั่นนู่นนี่นะครับก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว มันจะออกมาเป็นแบบไหนตรงนี้คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ห้องครัวครับบริเวณนั้นจะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนั่นคือ แผนที่ได้คิดไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นห้องเก็บของครับ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะครับตอนนี้ช่างก็มาอยู่ก็เลยเป็นห้องครัวชั่วคราวของของช่างไปนะครับแต่ในความเป็นจริงห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ มีหน้าต่าง สองบานเลย เป็นแบบนี้ แล้วก็ทะลุมาบริเวณด้านหลังครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ จะนำเครื่องซักผ้าเนี่ยมาไว้ตรงนี้ครับเห็นไหมครับก็จะมีปลั๊กไฟ เอาไว้อยู่นะครับรองรับในเรื่องของเครื่องซักผ้าแล้วก็จะมี การวางระบบน้ำ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังวางระบบน้ำด้านหลังอยู่นะครับเครื่องซักผ้าก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ที่วางไว้ถัดจากนั้น ตัดปัญหาในเรื่องของการที่เวลาตากผ้าแล้วฝนตกเราเก็บไม่ทันนะครับก็จะ ทำที่ตากผ้าไว้ตรงนี้นะครับเราตากผ้า ดึงมาก็ตากตรงนี้เลยเพราะว่าลมสาดอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่เท่าไหร่คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นบันไดครับบันไดลงแต่ว่าช่างยังไม่ได้ทำครับ ก็เหลือบันไดอีกนะลงไปดูครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านข้างครับเพื่อที่จะ เทพื้นห่างจากตัวบ้านเนี่ยผมใช้อยู่ที่ประมาณสักโอ้โห สี่เมตรกว่าๆเลยนะครับ สี่จุดห้า เมตรเห็นไหมครับ ผมต้องการให้พื้นที่รอบๆตัวบ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะเยอะครับก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ อันนี้คือบริเวณด้านข้างด้านหลังครับ บันไดขึ้นไปนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านก็เช่นเดียวกันครับห่างจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณสี่เมตรในการที่จะเทพื้นออกมา อันนี้คือสีบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ ก็อย่างที่อธิบายไปครับว่าอย่างน้อยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกแนวทางในการที่จะทำให้หลายๆคนตัดสินใจในการที่จะเอาไปทำบ้านว่าท่านอยากจะได้แบบไหนออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร พอเห็นแล้วมันก็จะอ๋อชัดเจนในรูปแบบที่ท่านอยากจะได้นะครับ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ลองไปดูแล้วเป็นแบบตัดต่อเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบันไดครับที่จะขึ้นไป ช่างก็ได้เชื่อมเหล็กแล้วแต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีบันไดใส่เข้ามาอยู่นะครับ เหล็กในการกั้นที่จะตกฝั่งด้านนี้ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเหล็กระแนงครับก็กั้นไว้ กรณีที่คนเดินไปเดินมาแล้วกลัวจะตกเหมือนกันครับ เดินขึ้นไปดูด้านบนกันครับตอนนี้ช่างก็กำลังปูกระเบื้องครับ งานละเอียดนะครับ โดยช่างทัดครับกำลังปูกระเบื้องให้อยู่ในขณะนี้ ขึ้นมาดูกัน ดูหน้างานครับ นี่ครับ ก็จะมีระเบียงเห็นไหมครับมีระเบียงด้านหน้า ตรงนี้ ระเบียง ก็กำหนดไว้เลยนะครับว่าอยากจะได้ระเบียงแบบ พักผ่อนสบายๆแล้วก็มองไป เห็นสวนของเราครับเห็นไหมครับมองไปก็จะเห็น สวนเห็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะ ไม่ได้มีหลังคานะครับหลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่มีหลังคาเวลาฝนตกมาจะเปียกไหม มันเป็นสิ่งที่ผมคิดเลยนะครับว่า กลางคืนถ้าเกิดว่าเราออกมานั่งเล่นนอนเล่นเนี่ย เราสามารถที่จะ มองเห็นดวงดาว เห็นท้องฟ้าแบบสบายๆ หรือถ้าเกิดว่าเราจะมีกิจกรรมหน้าบ้านของเราก็สามารถจัดกิจกรรมตรงนี้ กางเต็นท์นอนได้นะครับนั่นคือรูปแบบที่คิดไว้ตรงนี้ก็เลย ไม่ได้มีหลังคาครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านจะดูแบบเพื่อที่จะไปสร้างบ้านอาจจะมีหลังคาก็ได้นะครับก็แล้วแต่ อันนี้คือมองย้อนกลับมาครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ห้องนี้นะครับห้องนี้สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ทำเป็นห้องนอนนะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับ แฟนผมอยากจะได้สไตล์เป็นแบบคาเฟ่เหมือนกับคาเฟ่อเมซอนก็จะมีเคาน์เตอร์มีนั่นนู่นนี่ขึ้นมาครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นที่พักผ่อนของเขาประมาณนั้นนะครับ มองไปจาก ด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างเห็นไหมครับก็จะเป็นคล้ายๆกับระเบียง ในการที่จะนั่งกินกาแฟกัน เห็นไหมครับ นั่ง กินกาแฟมีเก้าอี้ก็รอดูครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง เหมือนช่องที่เราไปซื้อ ในตามร้านกาแฟครับเป็นแบบนี้เลย มองไปครับจากด้านหลังมองไปด้านหน้า นี่ครับ จะเป็นทรงนี้ ก็รอดูนะครับว่าเมื่อ นำเฟอร์นิเจอร์เมื่อทำเคาน์เตอร์เสร็จแล้ว มันจะออกมาแบบไหนนะครับแล้วก็ไฮไลท์อ๋อลืมไปเลยครับ เราไปดูตรงนี้กันครับ ปกติเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยก็จะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดึงลงมาที่เหล็กแล้วก็ติดฝ้าครับแต่ผมก็เห็นแล้วก็มองว่าเอ๊ ข้างบนของตัวบ้านน่าจะเกิดประโยชน์ได้ผมก็เลยให้ช่างได้ เนี่ยครับทำเป็นห้องหนึ่งขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็น เหล็กดึงลงมาครับเพื่อที่จะตีฝ้า แต่ผมก็ให้เหล็กให้ช่างนี่เชื่อมเหล็กข้างล่างแล้วก็ใส่แผ่นสำเร็จเข้าไปนะครับเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ ในฤดูหนาวก็สามารถที่จะเข้ามานอนเล่นได้ ส่วนช่วงนี้ก็สามารถที่จะไว้เก็บของครับเก็บนั่นเก็บนี่เข้าไป ห้องนี้ไม่เล็กนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าคูณสิบกว่าเมตรเลยนะครับนี่ครับ ช่างก็จะจัดการบุผนัง ตีให้เรียบร้อยครับแต่ก็ไม่ได้ตีฝ้าด้านบนนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้ แต่ว่าข้างๆเดี๋ยวช่างก็คงจะมาจัดการให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ชมยาวกันเลยครับเกือบจะ ยี่สิบนาทีกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูบริเวณด้านล่างของตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มาดูหน้างาน ช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เรามองจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับ จะเป็นในรูปแบบนี้ นะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าหลายๆบ้านที่ผมได้ไปเห็นส่วนใหญ่คือถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต่อซ้ายขวานะครับมันก็ไม่ได้จบสักทีแต่สำหรับผมแล้วผมก็มองว่า อยากจะสร้างบ้านให้มันเสร็จในทีเดียวเลยครับก็เลย ออกมาในรูปแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกครับ บ้านที่สวยที่สุดคือบ้านที่เจ้าของชอบและก็พอใจที่สุดผมก็หวังว่า รูปแบบบ้านของผมก็น่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็จะเป็นอีกรูปแบบในการที่จะให้หลายๆคนได้ลอง ไปตัดสินใจในการสร้างบ้านดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ